ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลาย วันนี้ นะก็จะเดินทางไปที่ จังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อที่จะไป งานที่กาฬสินธุ์ ฉะนั้นจะไปจุดไหนก็ ติดตามชมตาม คลิปที่เราจะเดินทางไป แก๊สเติมน้ำมัน เชื้อเพลิง อยู่ทางคนขับเหรอวะ
เออ
อ๋อโอเค
เบิด
นะ เขาเติมดีเซลวะ เติมยัง ดีเซลวะ
เซล
อ๋อ
จังหวัด
อ้าวตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อย เลยป้ายไปนิดนึง แล้วก็กลับมา เข้ามาที่ วัดภูดานไหส่วนข้างในจะเป็นยังไงนั้นก็ คอยติดตามไปพร้อมๆกัน ทางเข้าก็จะเป็นทางแดง ทาง เขาเรียกว่าทางลูกหลัง เรียบร้อยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ทางไหนทางซ้าย
แล้วก็ขึ้นต่อ ภูดานไห เป็นด่าน ไปเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึง วัด ภูดานไหเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็จะพาขึ้นข้างบนนะไปดูด้านบน ว่ามีอะไรนะเราค่อย ติดตามไปพร้อมๆกัน อย่าเพิ่งให้ขาสั่นเลย เรียนนะท่านเลย
โอ้ขาสั่นเราหันกว่าอยู่เนาะ
เรียนว่า ขึ้นภูแล้วแห้งบ่ยานแล้วเนาะ
แต่หน้าเราก็อยู่ภู
เพราะนี่ไปจังน้อยหนึ่งทางขึ้น
ครับ
มีเพิ่นเฮ็ดพระนอนว่า ปางปรินิพพานเนี่ย
มีแล้วภาษีนะอาจารย์
ว่า เป็นยังไงเขาไปชมข้างในอยู่บ่
ทำปิดอาจารย์จะลกวันลกวันลกว่าทำข้างในทำทั้งล่าง
ที่บ่
เปิดอยู่เขาเห็นแล้วล่ะ
อ๋อ
ตัวนี้ปิดตัวนี้นะ
อืม
เขาปิด ได้คือเก่าแล้วแต่ว่าคุณ ปิดตัวทำ แล้วทำล้างเช็ดมือนี้ ดูเบิ่งเอา งามขึ้นเยอะเลย
ถ้ำข้างใน แต่เพิ่นปิดประตู คือประตูถ้ำ แต่เพิ่น อาจจะยานมีโควิดโคหยังก็เลย ปิดไว้ โอ้นี่ถ้ำบริเวณถ้ำ ครับ
มาในขามยาน จักรวาลแสกสิวเที่ยวโลกาพื้นแผ่น16แดนแผ่นฟ้าให้มากุ้มเหลื่อมเงา จังมาวอนถึงเจ้า15เนาโลกลุ่ม14พุ่มแผ่นไทยให้มาได้หักษา แด่ทอน พุทโธพุทธัง ไขนะโมไขอนุภาพ ขอให้หาบดังหนากองไส้ ขอให้ใสงามดีอองตอง ขอให้ซองสอดขอปัญหา สาธุเด้ออินท่านางแทน แก้วแก่นทั้งสามอารามวิเศษเกตแก้วจุฬา เทวดาอินพรหมพำพร้อม ฝูงคามีใจอ่อนน้อมขอไหว้ทุกองค์ มีใจจงขอให้เห็นทุกศาสตร์อย่าได้ประมาทคุณแก้วทั้งสาม ขอให้ปัญญาข้าเลิศล้ำเหมือนแม่น้ำใหญ่แสนวัง โอมสหาสหายะ
นี่เป็นบริเวณด้านใน ถ้ำ ที่อยู่ใต้ เขา ที่ท่านแกะพระเนาะ ตอนเรามาตอนนั้นก็ยังเป็นมุงหญ้านะตอนนี้ ก็ทำถ้ำเนรมิตถ้ำขึ้นมา ก็ได้สวยสดงดงามสมจริง อันนี้ก็เป็นพระมหากัญจายนะ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปปางประจำวันเกิดต่างๆนี่ก็สามารถมาแวะกราบนมัสการ ชมบารมี ของ ครูบาอาจารย์ที่นี่ก็ขอเจริญพรเนาะ วิ่งเบิดเลยนะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ไป พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ๋อนี่นะเพิ่นอันนี้เอาแต่อันนี้ได้ค่ะ แกะสลักหิน
แกสลักหินไงหน้าผาเลย เย็นขนาดยามกลางคืนก็สิเย็นเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็พา มา ชมทิวทัศน์ของ วัดภูดานไห ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นที่เรียบร้อย ฉะนั้นใครที่จะมาก็มาได้นะ มาเที่ยวชมได้วันนี้ก็นำบรรยากาศเอามาฝากเราท่านทั้งหลายแต่เพียงเท่านี้ต่อไปก็เอวังก็มีกับวัด